ผักบานๆกินแล้วสบายใจค่ะ ป้าปูชอบกินผักสไตล์นี้ ซื้อขนมจีนมานึ่งทาดเล็กๆอืมเพราะว่าป้าปูกินคนเดียวลูกเขาไม่ค่อยกินกันค่ะ ก็เลยซื้อมาเท่านี้ คิดอะไรไม่ออกก็กินขนมจีนค่ะ แต่ขนมจีนนี่เป็นเอ่อเมนูโปรดของป้าปูป้าปูชอบกินได้เลยกินได้ตลอด กินแบบไม่เบื่อเรียกว่าป้าปูก็ตำให้นั่นอืมแหละเส้นสวยทักของก็ เส้นสวยจังเจ้านี่วันหลังซื้อเหล่า อืมเส้นก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ไงบางเจ้าเส้นเล็กเกินไป บางเจ้าก็ใหญ่เกินไปอืม โอเคจ้องจับก่อน เดี๋ยวค่อยเติมลาวมากค่ะเอ้ความที่ว่ายุ่งยุ่งอืมแหลปลาบองบองน่ะ ความที่ว่ายุ่งยุ่ง พอแกงเสร็จแล้วถึงนึกขึ้นได้ไม่ใช่ใบกรูดที่แต่ว่าก็อร่อย หอมเหมือนกันค่ะ อืมใบกรูดอยู่หน้าบ้านนี่ที่จริง แต่ว่าให้ลืม ไม่ปลือค่ะ เป็นไรกินได้หมดป้าปูชอบใส่น้ำแกงเยอะๆ อืม เอามาค่ะกินกันเหล่า ทีนี้ก็เศร้าค่ะอืม ใครกินข้าวกันแล้วมั่ง เอาหลานสาวมาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนแล้วค่ะ
ยังไม่ทันได้อาบน้ำ
ค่ะหลานสาวเพิ่งตื่นค่ะหลานสาวคุณย่าตื่นสายค่ะปิดเทอมนอนให้อิ่มไปเลยนะลูกนะ เพราะเดี๋ยวเวลาเปิดเทอมก็ต้องตื่นหกโมงเช้ารีบแต่งตัวไปโรงเรียนอีก
อร่อยบอกว่าจะแช่ตู้เย็นมันจะอร่อย
ใช่ แช่ตู้เย็นก่อนก็ได้ลูก
ด้วย
หลานสาวตื่นตีสิบแหละ หวันแยงโบงแล้ว <laughs> เพิ่งจะได้ตื่นหลานสาวย่า
โอ้ยไม่เอา
ไม่พือค่ะ ปิดเทอมนอนไปเลย
ไม่เอาได้ไหมอะอยากกิน ที่กินแบบสะดวกสะดวกว่าได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวถูกแค่
เอามาค่ะอ้ำ อืม หายร้อยได้แรง อืมอันดับแรก มาละที่นอกสดๆ อืมร้อยเมตรน้ำแกง ได้แรงอก อืม ตามด้วยหยดพริกค่ะ อืม กินผักบานๆบายใจค่ะ ทั่วกับแบบว่าทั่วแบบคนบานๆก็ปลูกมันไม่ได้ ทั่วแบบฉีดยา
เนี่ย อันเนี้ยเหมือนเดือนที่แล้วไงก็ซื้อมามันมี
ใช่
ซื้อมากล่องเดียวเดือนที่แล้ว
ค่ะ อร่อย
อร่อยเลย
อืม
เพื่อนก็ชอบแต่ไม่ให้ไม่ให้นะหมา
อืม
คนกินบ้างได้ไหมก็กินมาทุกวันเลย ใส่ถุงข้าวไว้ก่อน
อืมลูกเจี๊ยบ ร้อน กินแล้วไม่ออกกับเมนูขนมจีนค่ะ
ใส่กระเป๋าไว้ก่อนเดี๋ยว
ลูกเขือก็อ่อนๆสดๆอืม ร้อย ตามกันด้วยหยดส้มเมาค่ะ หยดส้มเมานี่ ต้มเถก็ร้อยค่ะ ใส่กุ้งสด ใส่ป่าจริงจังก็ร้อย อืม หยดส้มเมาตักหมัดห้าบาทห้าบาทนี่ค่ะ ลูกตัวสิบบาท อืม นี่คือลูกทั่วที่ไม่ฉีดยาจะส่งนี่ค่ะ
กินได้เท่านี้แต่จะไปล้างมือก่อนเมื่อกี้จับตัวตองเข้าห้องมาเลย
ค่ะ แล้วป้าทิกอะลูก
ป้าที่เหรอเปิดเปิดพัดลมให้แล้ว
อืม
ในห้อง
อืม ความเหนื่อยลืมโฆษณาเคยค่ะ เคยตอนนี้มาถึงแล้ว ใครอยากได้ ทักแชทป้าปูมาได้ค่ะทางไลน์ก็ได้โทรก็ได้ทางหน้าเพจก็ได้ทักมาได้เลยค่ะพร้อมส่งตอนนี้จากที่ว่า คาดตอนกันไปไล่วันพอติดช่วงสงกรานต์ตอนนี้ก็มาพร้อมแล้วค่ะ พร้อมส่งทุกออเดอร์ค่ะ ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้ค่ะ ตำน้ำพริกได้แกงได้ นักนึ่งกระปุกน้ำหนักห้าร้อยกรัมราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ ลองเอาไปกินกันเลยค่ะแล้วจะติดใจ
จะเข้าไปอยู่ที่ใจ
ก็ อย่าไปอะไรกับมันลูกเดี๋ยวมันจะกัดเอา
กินมะเขือหรือเปล่า
อยากกินแล้วลูก ป้าปูซื้อพร้าวมาครึ่งโลค่ะวันนี้ พุงปลาแล้วมันยังอยู่แล้วที่บ้าน ยังพุงปลา ได้แรงออก